นิทานพุทธกาล เรื่อง อานิสงส์บุญของนายพราน ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ มีนายพรานคนหนึ่ง ขณะออกล่าสัตว์ในป่า ท่ามกลางสายฝน เขาพบพระภิกษุรูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ใต้เงื้อมผา จึงเกิดความเลื่อมใส เขาจึงรีบไปสู่เรือน ให้คนปิ้งเนื้อและหุงข้าว แล้วนำมาถวายพระภิกษุรูปนั้น ระหว่างทางก็เก็บดอกไม้หลากสี นำไปถวายพระภิกษุ เขาได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ภัตตาหารพร้อมด้วยดอกไม้เครื่องบูชาที่ถวายนี้ ขอให้ส่งผลบุญในทุกภพชาติ และขอฝนดอกไม้ห้าสีจงตก หลังจากนายพรานเสียชีวิต ก็ได้เกิดใหม่เป็นจิตตคฤหบดี เศรษฐีผู้มั่งคั่งในมัชฌิกาสันทนคร ฝนดอกไม้ทิพย์ก็ตกลงมาในวันที่เกิดอย่างอัศจรรย์ เมื่อเจริญวัย จิตตคฤหบดีได้ฟังธรรมจากพระมหานามเถระและพระสารีบุตร จนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันและพระอนาคามี พร้อมทั้งได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดเป็นพุทธบูชา จิตตคฤหบดีได้เดินทางไปกราบพระพุทธเจ้า พร้อมคณะ สามพัน คน และไทยธรรมจำนวนมาก เมื่อไปถึงฝนดอกไม้ทิพย์ตกลงมา ครอบคลุมพื้นที่กว้าง หนาประมาณหัวเข่า ในพื้นที่ประมาณแปดกะลิต เขาได้ทำบุญอยู่ที่วัดพระเชตวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ระหว่างนั้น ชาวเมืองสาวัตถีและเทวดาได้นำบรรณาการจำนวนมาก มาร่วมบุญกับท่าน เพื่อใช้ในการทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยบุญและคำอธิษฐานที่ท่านทำไว้ในอดีตชาติ ข้อคิด หนึ่ง แม้นต้องฆ่าสัตว์เพราะเป็นอาชีพ แต่เมื่อมีโอกาสได้ทำบุญอย่างต่อเนื่อง เมื่อละโลกก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปได้เหมือนกัน เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ก็มีทรัพย์มาก ด้วยบุญคือการให้ทานที่ทำไว้ในอดีตชาติ สอง กรรมฆ่าสัตว์ของนายพรานยังมีอยู่ เมื่อใดที่กรรมตามทัน ก็จะทำให้ผู้เป็นเจ้าของกรรมต้องมีอันเป็นไปต่างๆ เช่น เจ็บป่วย ถ้ากรรมหนักก็จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ดังนั้นการหลีกเลี่ยงทำบาปทุกกรณีคือสิ่งที่ดีที่สุด ทำแต่บุญแล้วเราจะปลอดภัยไปทุกชาติ สาม คำว่ากะหลิดเป็นมาตราวัดความยาว โดยหนึ่งกะหลิดเท่ากับหนึ่งเส้นสิบเอ็ดวา หนึ่งศอก หรือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าศอก ดังนั้นแปดกะหลิดเท่ากับหนึ่งพันศอก หรือเท่ากับห้าร้อยเมตร สี่ ผลของการทำความดีจะตามส่งผลให้เราเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติใด ห้า การทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ใหญ่เกินคาดคิด